อ่อนอ่อนแหน่น้อง ต้องมาแย่ของแท้ ผู้ใดเนี่ยสะอ่อนพี่น้อง บ้านเขายังบ่อืดบ่อยาก หลายคักหลายโพดหลายโพ เบิ่งได้นี่ไผสิบ่สะอ่อนเบิ่งได้นี่ ใหญ่อันนี้โอ้ยจะว่าคักอะไรพี่น้องเลย
ไปก่อน ไป
พามิวกี้ไปนาสบายดีเด้อพี่น้อง
อ้าวอ้าว ให้ให้ให้ไปไปก่อน
เจอควาย
ไปไปไป
<laughs> มีแต่โตอ้วน
อ้าว
พามิวกี้มานาสิพิสูจน์เขาป่าหน่อไม้ลองเบิ่ง จักสิได้หรือบ่ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง นี่ก็จะมาหาหน่อไม้เด้นี่นะ
ต้องไปหาน้ำมาขาย
<laughs> ไปหาหน่อไม้ขายมิวกี้ว่า ฮู้จักเบิด โอ้แม่นเบิดคนไปหาหน่อไม้ถือกระตากับเสียม ว่าหมู่บ้านอันทางหน้าสิเป็นป่าหน่อไม้ไร่หลายเนาะแต่แถวหน้าข่อยสิบ่หลายป่าหน่อไม้ไร่มีอยู่น้อยหนึ่งเออน่ะก็ขายอีกแม่นแล้วผู้เมื่อกี้เห็นขายอีกแล้วผู้ เพราะว่ากระเจ้าน่าจะหาลายมื้อนี้กระเจ้าอ้อยใส่ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็เป็นมื้อห่อข้าว
ข้างหน้าเนาะ
ไปนั่งทางหน้า พ่อเมื่อกี้สิเข้าไปลงคลิปในหมู่บ้านกับเจ้าเพราะว่าอยู่หน้าก็บ่มีสัญญาณเลย บอกกินในคลิปมาน้ำรถ <laughs> กินกันแล้วมาน้ำรถรถเต็มเบิดหลังพอ <laughs> ก็จะเอางัวไปเลี้ยง <laughs> ไปจับอันนี้มันเอามาน้ำค่อย แดดพ่อไปลงคลิปก็อยากไปน้ำชวนค่อยสิย่างลงเทียงนาก่อน ผู้ประเทศขายขายขายอยู่ ไปเทียงนาข่อยก็สิแหว่ลงนาก่อน ช่องพ่อลูกนะไปลงคลิป อยู่ ยากนักแล้วมันบ่มีสัญญาณอยู่บ้านก็คือกัน <laughs> เพิ่งสบายดีก็เป็น มามามือนั่นข้างนี้ข้างนี้ เมื่อกี้นี่เรามือข้างนั่นข้างนี้ อ่ะ สีหมอกไปใช้หืม อืมอืม แดดฮ้อนนะแหมแก้ใหม่เพื่อฮ้อนน้ำมันแดดอะไรรอมื้อนี้น้ำหมอกตกมื้อเช้านี่ ฮ้อนฮ้อนอีกอย่างมื้อนี้มันก็ทรายเก้าโมงกว่าไปจัง เพื่อฮอดหน้าหน้าไก่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาหยังปกหน้าบ่ใส่หมวกโลนหน้าแลปปึ๊บ เข้าป่าหน่อไม้ผู้เดียวมาบัดนี้น้ำนี่บ่ยังพี่น้อง บ่อนนี่แหละจะมีหอยนี่ นี่มีหอยจูบพี่น้องจริงๆน้ำมันต้องยังเต็มอยู่เนาะ แต่สิไปหาหน่อบงไปหาหน่อไรมื้อนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้กระตากับเสียมข่อยเองเนาะดูดิ บอนนี่แหละตอนที่ว่ามันยังบ่ขาดว่าน้ำท่วมเข้าตายเบิดนะ เหลือแต่บางๆแบบนี้แหละพี่น้อง แล้วก็ส่วนทั้งตอไม้ทั้งนั้นก็สิมีหอยอยู่ หอยจูบถ้าเก็บก็พอได้กินอยู่ เห็นลายอยู่ทางนั้นกิน บักซีหมอกบ่ได้มาน้ำพอบักซีหมอกมัน ไปย่ายงัวน้ำพ่อข่อยมันบ่เห็นข่อยมาแต่บ้านมันก็บ่เห็นข่อยมาหาหน่อไม้มันเลยบ่มานำ ก็สิเงียบเหงานะพี่น้องเพราะว่าบักซีหมอกมันบ่ได้มานำปะเข้าป่าก็สิย่านๆนี่ได้บ่มีหมาได้ ที่จริงมาก็ซอยยังบ่ได้แต่ว่าก็คือว่าอุ่นใจนะที่มีหมาไปนำ ส่วนบักดอกเด็กมันบ่มานำมันขี้คร้าน ปอโต ข่อยมาสุดก่อนนะมันยังบ่ได้เป็นแบบนี้ได้ทุกคน มันขนาดนี้พ่อเพิ่นบ่ไหวเพิ่นเนาะ ปะเลยตามเลยนี่มันใหญ่แห้งแล้วนี่นี่ นี่ขาด ก้อนไม้ก้อนนั้นจนถล่มลงไปเลยแต่มันเป็นคันแล้วก็มีก้อนไม้แบบนี้เลยเนี่ย โอ้โหขาด ขนาดนี้แล้วก็อันนี้ก็เจือนถล่มลงไปเรื่อยแล้วมัน ก็เลยสิหยาปะตามเลยแล้วเมื่อยอัดเลยตอนแรกมันก็เป็นหูอยู่เนาะ เป็นหูแล้วก็เราก็อัดไว้เลยเลย วันนี้ถล่มขนาดนี้บ่ไหวปะซะพี่น้องมีฮอตปลานิล ปลานิลน้อยลายโตมันลงมาแต่หนองผู้ป้าเลยลายเลยลายอยู่ ลายโตนี่มันเข่าลี่คอนไม้นี่ คำแม่นได้เพิ่นนี่เอามาปล่อยใส่บ่ออัน เออบ่ให้พ่อมิวกี้เอาแหมาตึกเอาเนาะ แม่นได้เพิ่นเอาไปปล่อยใส่อันบ่อปลาเค็งไว้นะพี่น้อง ลายโตอยู่ปลานิลน้อยปลาซิวนี่แห้งลายนี่ แล่นไล่ๆตามสายน้ำปลาซิวนะเป็นทางน้ำเบิดเลย มาบัดนี้ต่างตาแห้งเลยป้อง ยเจ้าวะ หน่อไม้บ่ทันได้ได้ มาหาท่วงผักขะแยงแหละพี่น้อง ป้า อีพ่ออีแม่งามคักงามแน่ งามแท้งามเหลือ ป่าผักขะแยงพี่น้อง บ่อนบ่ได้บ่แม่นป่าข้าวได้นี่อยู่แคมป์นองนี่ เดี๋ยวปรีสิมาเก็บเอาสะอ่อน โอ้ โต เบิ่งเด้นี่นี่นี่ขอสะอ่อนปะเข้าป่าหน่อไม้ เดี๋ยวสิเก็บมาไว้ งามคักอหลี บ่มียอดมีแต่แหนงแหนงก็เอา ไปลวกอันนี้ไว้เผื่อมื้อใดอยากกินแกง นี่ หน่อไม้ปีนี้ค่อนข้างจะบ่ค่อยมี แต่ว่าแข็งบ่จังถ้าเป็นแมงจอมันจะแข็ง เอ้า ขาดปุดบาทเดียว พ่อดอกดินแต่มันบ่ทันได้บานทุกคนเลย กำลังเกิดน้อยๆนี่เด้นี่ คำมัน เกิดขึ้นมาลายๆจังหน่อยก็น่าจะลายเนาะผู้ต้นน้อยๆก็มี นี่ ครับถึงหรือไม่ พกไว้ก่อน มารอบนี้หน่อไม้มันกำลังเริ่มป่งทุกคนเลย แต่ว่ายังไม่ใหญ่ค่ะคือแบบนี้มันอยู่ในที่ดินมันยังเป็นอันน้อย เอาไปเอาไปซับถือกับปะ ก็ได้พอคุดจังคุดเนาะ กำลังป่งหลายหลาย นี่ แต่กะสีอันบ่ใหญ่บ่ยาวแต่ก็มันกำลังแบบเริ่มโป่งนะพี่น้อง กะสิกระปอดกระแปดเนาะ สุดก่อนบ่มีจักดีนี่เด้ โอ้ย ก็ทำไมมันก็บ่ค่อยลายอย่างกับ ก็ได้ตัวไฟใหม่มันมันก็บ่อยากออกพี่น้องเอ้ย ยอดดอกไม้มันก็สิส้มกับกอมันนั่นแหละมาแถวนี้ก็จะมีมะกอก กอกเหลื่อมเต็มอยู่หล่นคุลงมา ลายแห้ง กกมันก็บ่ได้มีถั่วโคกถั่วห้วยดอกเนาะก็มีเป็น บางพื้นที่บางบริเวณ แน่นขอตัวดึงเอาอันนี้ก่อนทุกคนเลย น้อยๆแบบนี้แกงขัก อันที่มันยังบ่ยาวหาหลายๆบ่ค่อยมีพี่น้องเลย มีแต่แหนง หักเอาแหนงก่อน แหนงแบบนี้แหละแกงค่ะ เอออ๋อ บาดมือฉันแล้ว นี่ระวังที่สุดเลยมัน กาบมันเสี่ยวแหกขึ้นไปแกด บาดเจ็บจนได้ทุกคนอืมนี่แหละเหมาะสำหรับการแกง เห็นไหมเนี่ย แบบข่อยก็พยายามระวังที่สุดในเวลาหักหน่อไม้แต่ว่ากาบมันแบบแหกเฉี่ยวขึ้นไปนะ การหาหน่อไม้ก็เป็นเรื่องง่ายๆได้พี่น้องเอ้ย อุป่ารุดงหัวหยุ่งหัวฟู บุป่านอกป่าน้ำ จักยุงจักยังคือแม่เพิ่งนี่ยามนี่ยุงมันหลาย โอ้ อันนี้งามอะไร โอ้ สิมาสอมก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอามีดมาน้ำหักหักเอาแบบบ่ให้มันยาวนะ หักเอาบ้องมันใส่กระตา หัก พอแบบมันบ่ควางกระตานะ มันเมื่อเที่ยงจะปอกตัวน้อยๆมัน แข็งอัน ตัวใดแข็งเขาก็สิบ่เอาเนาะ เอ้าบ้องหักคา เอายากทิพย์ซะจน มันมิดตัวแข็งนะ บ้องอ่อนๆเพราะว่าคาอยู่ในเปลือกปอกยาก มาเข้าป่าหน่อไม้โดยบ่มีบักซีหมอกนะครับแบบ เปล่าเปลี่ยว สีแบบยันย่านแน่เพราะว่า ตอนนี้มันก็มันบดบดนะพี่น้องถ้าบดบดถ้าอยู่ป่าหกมันก็ยิ่งสีมืดมืดแน่เนาะ ก็สียันย่านแน่ทุกคนเลย บ้องมัน บักซีหมอกมันบ่เห็นข่อยมา ถ้าเห็นข่อยมามันก็แล่นมาหับตั้งแต่ตอนมาแต่บ้านพุ่นเลย แล้วมันก็สิมานะมันไปย่ายพ่อข่อยไปย่ายงวนไปย่ายงวนน้ำพ่อข่อย มันบ่แนมบ่เห็นข่อยแนมเห็นข่อยมาหาทำไมมันก็แล่นมาน้ำเลย ปีที่แล้วน่ะไปหาหน่อไม้หน่อไม้หลายหลายเลือกเอาแต่กันงามๆ ปีนี้ บ่มีสิทธิ์เลือกจ้ะ มีแต่แบบใดก็เอาโลด หน่อไม้บ่หลายปีนี้มันบ่ค่อยออกยังมันเป็นยังเลยปีนี้น่ะอยู่ไสก็คือกัน อันน้อยโพดบ่เอาดอกพี่น้องเอ้ย เป็นแหงมันก็พอนี่ แต่อันบ่ใหญ่เด้อพี่น้องหน่อไม้ก็ได้ บ่ได้หาถั่วซ้ำแถวใกล้ๆก็ได้มื้อนี้ก็บ่ได้ใกล้ปานใดแล้วเนาะ เป็นคือข่อยว่านั่นแหละมาบ่ได้มานำแล้วก็ เซียนย่านว้าเว่ว้าเว่จังได๋ก็บ่ฮู้ก็เลยสิแบบหาหน่อยหนึ่งก็สิเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อแหละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อเก็บผักขะแยงแล้วก็เมื่อเบิ่งหน่อไม้ไร่กอเดียวที่พ่อมันปลูกใส่คันนาให้สิเมื่อเลย นี่เด้ ซ้ำนี่ปอกออกมากะพอดีแกงบานหนึ่งแหละถ้าสมมุติสิแกงเนาะแต่มื้อนี้บ่ได้แกงดอก สีลวกไว้มื้อใดอยากกินแล้วจังเฮามื้อเฮาบ่ได้มานะเฮาอยากกินก็เอาออกมาแกงได้เนาะ เพราะว่ายานางก็มีผักขะแยงก็สิเก็บหั้นนะ คำหาไปตื่มอีกก็สิได้ตื่มอยู่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้หาหน่อไม้แบบบริเวณแคบๆบ่หาเป็นจำนวนกว้างเนาะหัวย่านคือค่อยเว้าหั่นแหละ บ่ได้หาหลายกอพอพิลึกพิโล แต่ก็ใครกว่าสุดก่อนอยู่พอมีอยู่หน่อไม้เนาะสุดก่อนน่ะบ่ได้จักดีเลย เก็บผักขะแยงก่อนทุกคน ยำทงมาน้ำเกลือใส่หั่นใส่นี่ แต่ว่ายานางบ่ได้เอาเพราะอยู่เฮือนมีอยู่เนาะ เก็บเอาไว้กินส้มแน่เก็บเอาไว้เผื่ออยากแกงหน่อไม้มือใหม่แน่ โอ้ยขนาดไปชุนก็ยังหอมกุ้มๆ สะออนคักสะออนแหน่พี่น้อง ดงผักขะแยงของแท้เลยนี่ เมื่อคืนนี่ก็ต้มกบต้มกบน้อยใส่ผักขะแยงสดน้ำฮ้อนๆเมื่อคืนนี่ก็ได้พี่น้องผักขะแยงผักขะแยงที่ข่อยเก็บเมื่อมื้ออันข่อยตำทรายบัวมื้อนั้นแหละ ต้มสดน้ำฮ้อนใส่ผักขะแยงเมื่อคืนนี่ก็ได้ นี่สิเก็บเมื่อสักหลายๆเติบเพราะว่าเพื่อใส่ตำมะขามน้อยแน่เพื่อใส่นั่นใส่นี่แน่ แบบว่างามคักงามแน่ แบบมันเป็นป่าของมันเลยนะอยู่แถวนี้นะ หลายคักหลายแน่ทุกคนเอ้ยบางแน่พวก สะอ่อน มันอยู่ตามไร่นาหรือว่าแคมคันนาน่ะมันจะมีเป็นบางจุดแต่ก็มีบ่ได้เป็นป่าขนาดนี้นะ มีบ่ได้หลายปานนี้นะ ที่จริงมันยาวๆนะพี่น้อง แต่ว่าสิเด็ดเอา ใส่ถุงมือเลยเด็ดบ่ถนัดมันก็เลยแบบ เด็ดซ่าเนี่ยสิเด็ดเอาประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งของความยาว นี่เลย ผู้ใดเนี่ยสะอ่อนพี่น้อง ค่อยเห็นขนาดแบบ แถวบ้านเฮามันผักขะแยงบ่อึดอยู่แล้วมันก็ยังสะอ่อนเนาะ ถ้าแม่นอยู่ไทยผักขะแยงนาอึดบ่พี่น้อง ก็เจ้ามีปลูกขายเลยเนาะ อยู่บ้านหันผักขะแยงบ่อึดบ่อยาก หลายผักหลายโพดหลายโพ บ่อนใดบ่มีกกเข่านะมีแต่ผักขะแยง เบิ่งแน่นี่ไผสิบ่สะอ่อนเบิ่งแน่นี่ คำอยากไวๆค่ะบ่แบบ ดึงแบบนี้เลยดึงทางกอทางเงานี่พวดพวดแล้วก็ไปเลือกเอาก็จะไวแต่ค่อย สิเด็ดเอาเลือกเอาแบบงามๆ คำสิไปเฮ็ดกินก็ล้างแล้วก็ล้างน้ำสะอาด สักสองสามรอบเอาดินออกแล้วก็เฮ็ดกินได้เลยเนาะ บุ้ยปลาซิวน้อยหลายคักหลายแน่ โอ้ได้ได้หลาย ผักขบเหบกำลังเริ่มเกิดพี่น้อง นี่ ผักขบเหบที่กินกับแกงหน่อไม้ แต่ถ้าบ่อนที่มันใหญ่พอกินแล้วค่ะคืออยู่ ใกล้ก้อนหน่อไม้ไหลกอเดียวที่ข่อยจะไปเบิ่งไปดีแหละ ป้าผู้ลายแห้งอะไร ปลาซิวน้อยแต่ว่ามันน้อยมีแต่ต้นน้อยๆเลยพี่น้อง เป็นหมู่อยู่ โอ้ มันมานละบนฮะ โอ้ยนี่ ตั้งท้องหมดแล้วออกใบหวีแหละนี่ เข่ากำลังตั้งท้องพี่น้องตัวใดเป็นเข่าโดนะ ส่วนตัวใดเป็นเข่ากลางหรือว่าเข่าสิบเอ็ดก็ยัง ยังบ่ได้ตั้งป้อจนตั้งท้องจนออกใบหวีเลย กำลังตั้งท้องแต่แบบว่าตั้งท้องยังบ่ได้แก่เลยพี่น้อง อืม ใครเนี่ยแต่ตัวดำนี่ละตัวดำก็บ่ได้ลายคือเขา ไปหั่นตามร่องน้ำงูมันนี่นี่แหละ ไปหั่นหั่นตั้งจากปลูกก็เป็นยอดเบิดก็มีแต่หญ้าอันนี้แห้งงาม บ่ได้งามเข่าได้งามหญ้า ที่ทุกคนเห็นแนมเห็นคือหญ้าเบิดคือคอยเบ้าละ หญ้าทั้งหมดเลยเด้อนี่เด้อบ่เป็นกกเข่าเด้อเด้อนี่ คำสีตัดหรือว่าสีนู่นสีนี่มันก็บ่ไหวมันมันหลายเกิน ก็เลยปะเลยตามเลย ปุ้ยแมงอันนี้ก็จังแม่นว่าลาย มันอยู่จับอยู่ตามหญ้านี่ตามคันนานี่นะ จังแมงยังแมงปีกลายๆนี่ กินบ่ได้แมงอันนี้เบื่อ แต่ว่าสองสามปีที่แล้วคือว่าก็เจ้าซื้อ ก็เจ้าซื้อแล้วก็ แถวนาข่อยก็ไล่ลายแล้วก็เด็กน้อยมาหาจับไปขาย นี่พี่น้องนี่ คู่มือนี่ก็ลายอยู่แต่ก็บ่ลายสัมปันตะกี้นี่ คือว่าก็เจ้าเอาไปเห็ดยาผิดอย่างนี้แหละ พอมันมีผิดได้แมงอันนี้นะโอ้แม่เจ้าตัวนี้ โอ้ แห้งงามตัวนี้ เอ้น้องหญ้าอันนี้แหละ นี่หญ้านี่ เป้าตัวนี้ฮะ ปล่อยงัวมากินเบิดถงเบิดไห่นี่ก็ยังได้เลยตัวนี้ โอ้ โพดโพบ่เพิ่งก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วอันนี้คือว่าเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เดือนเดือนสิงหาวันที่สิบเอ็ดเลย เกี่ยวข้าวแต่ละปีประมาณกลางเดือนตุลาคม ก็ได้เกี่ยวแล้วข้าวนะข้าวข้าวดอเนาะเกี่ยวข้าวดอแล้วพอดีข้าวกลางมันสุกต่ออีกก็เกี่ยวต่ออีก งัวพอเพิ่นเอาเข้ามาผูกง่ายกินหญ้า แนมกำ สงสัยเพิ่นเทิงก็เข่าตัวนี้แต่ห้อยเพิ่นกัดก็เข่า ยายไป เบิ่งหน่อไม้ก็เดียวนี่ โอ้ยไปทางใดได้หล่มดินดากได้นี่ อ้อมผูกกันทุกคนเลยนี่เด้ผักขบเหบบ่อึด แต่ว่าบ่เอาดอกขี้คร้านลงน้ำ อืม สิบ่ให้เบิ่งใกล้ๆปานใดเนาะพี่น้องคร้านก้ม แต่ในนี่น้ำมันจะเป็นสีแดงเพราะมันเป็นน้ำสลับก็จะเอิ้นน้ำสลับ หมักเดือ หมักเดือสุกแล้วมันหล่นลงมามันก็เลยเห็นให้น้ำเป็นสีนี้ นี่เต็มอยู่ในนี่มันเกิดก่อนมันสิใหญ่ก่อน หน่อไม้ไร่พ่อมันปลูกไว้ก่อนถึงนี่นี่ ที่เหลือก็เป็นกอหน่อไม้บง จะมีหน่อไม้ไร่หนึ่งกอหน่อไม้บงหนึ่งกออยู่คันนาใหญ่ต้น แต่ว่าบ่หน่อบงสิบ่ได้เอาเดี๋ยวยอดนะ ก็มันเป็นกอใหญ่แล้วก็บ่จำเป็นต้องแพงมันขนาดเนาะ เพราะแต่ละปีก็บ่ได้ค่อยเอาไปกินหน่อไม้ในนี่นะ ก็คำมันมียอดก็คือสิซับไปเลย เพราะว่า มันใหญ่นาแห้งแล้วกอมันนะ เดี๋ยว สิหักเอาแหนงมันพร้อมนี่ทุกคน นี่อ่อนคักปันยังโอ้ ใหญ่ใหญ่อันนี้ โอ้ยจะว่า คักอะไรพี่น้องมึงนะพู กล้องก็เป็นสีององเอียงนี่เด้อทุกคนเพราะว่ามัน คันนามันสั่น นี่ นี่ เบ้ยยอดบักใหญ่นะ ปีที่แล้วเลือกเอาแต่แบบนี้แหละเวลาไปหาหน่อไม้ ปีนี้อึดหน่อไม้ นี่เดี๋ยวพวกนี้ก็เดี๋ยวสิหัก หักเอาบ้องมัน หักเอาบ้องอ่อนๆมันสำนี้เนาะ นี่ผักขะแยงของเรา ปะเมื่อก่อนพี่น้องบัดนี้ หัวเขาเจ้าอยู่นอกหัว เบิ่ง เข้ายอดหน้าให้นี่บ่มีกกเข่า ใส่ชงให้ก่อนพอใส่ชงให้ก่อน
เหนื่อยไหม
หนูเอ็มไอ
โน้ยใหม่อ่ะ
มาบ่กุ้มเที่ยงกุ้มบ่าย อยากเมื่อเฮือมอยากเมื่อเฮือมแล้ว
หือ
อยากเมื่อเฮือมมิวกี้ว่าก็คืออยากเมื่อเฮือนพี่น้อง อยากเมื่อเฮือมกินมะกล้วย
กูอันนี้ให้อยู่เฮือนฮะ
<laughs> มะกล้วยพอไว้ใช้เอามาเลย มะกล้วยบ่ค่อยมีชุกดอกมีแต่มะกล้วยดิบๆคือสิบ่ทันห่อข้าวดอกเพราะว่ามื้ออื่น มื้ออื่นก็เป็นมื้อก็จะไปซื้อเครื่องมากะเกียมของมื้อฮื้อก็เป็นมื้อ ห่อข้าวประดับดินแล้วห่อกระสากไป ฮะ ห่อข้าวประดับดินพี่น้องมื้อฮื้อ
อยากกินหมึกกล้วย
มื้อฮื้อเป็นมื้อใส่บาตรมื้ออื่นเป็นมื้อกะเกียมของ
อยากกินหมึกกล้วยอยากกินหมึกกล้วย
หัดชุกบ่ทันดอกได้ซื้อเอาใหม่มะกล้วยนะมันยังเคี้ยวลืมๆ
อยากกินหมึกกล้วย
เออมื้อจังกินมื้อจังกินมันเอาให้เช้านี่ผัดบ่กิน
อยากกินหัวอยากกินหัว
มันแดดมันบดจากมือลูก
อยากใส่บัว
<laughs> อยากใส่หมวก <laughs> ตายแล้วตอนยังน้อยอยากมานอนนาน้ำใหญ่โอ้เดี๋ยวนี้ละมานะบุกุ้มเที่ยงกุ้มบ่ายบุกุ้มค่ำ
อยากอยากกินมะกล้วยแม่
อยากเมื่อเหือมนะ
อยากกินมะกล้วยอยากกินมะกล้วยอยากกินมะ
เออพอดีจังเมื่อพอดีจังเมื่อพอดีจังเมื่อ
กล้วยอยากอยากเงื้อ
<laughs> โอเคไปลองไอเตรียมหน่อไม้จะทง
อยากใส่บัว
ลูกชายได้พาเพิ่นเมื่ออะไรแดดๆเอ้ย มิวกี้นี่ ตะเก้าหาคำคำตอนแรงๆผู้เมื่อเดี๋ยวนี้มีแต่เมื่อแบบ มาแล้วก็อยากเมื่อโลด แล้วก็สิได้พาเมื่อแล้วถึงหน่อไม้แล้วนี่ ได้อย่าจับเด้อหน่อไม้ไหลมันคายเด้อ เปิดเบิ่งดูนี่นี่ทงยังผักขะแยงพายหลุมงามงาม
ให้แม่จับปุ่งดู
ดู
ให้แม่จับ
เด้จับก็จับปลายมันจับได้แต่อย่าไปจับโตมันคนมันสิปักมือ อีหลายอยากเบิ่งตัวใหญ่นี่
จับ
ต้มกินกับป่นกบ เอ้ยคือลายย่านฮอดหน่อไม้ โอเคพอพอนคลิปหน้าขอบคุณมาทุกคนเด้อพี่น้องไปแล้วคลิปนี้ก็ได้เด็กคุ้มอีกเลย
อยากอยากอยาก อยากใส่บัว
อยากใส่หมวก <laughs> ว่าว่ามันแดดก็อยากใส่หมวกไปแล้วสบายดีพี่น้อง สิได้พามือแล้วดินะ